พี่อย่า skip leg day นะครับพี่ขาพี่เหมือนแบบกิ่งไม้
เฮ้ยน้องก็พี่ออกแต่แขนไงขามันเมื่อยเข้าใจปะเนี่ยเดินมาตรงนี้เนี่ยหมดแล้วเนี่ยแรงเนี่ยเธอนะเขาเดินเข้าไปตรงกลางนะแล้วตะโกนเลยแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับกันเลยโอเคปะ
ได้
โอเคเธอตะโกนนะ
ได้
โอเคจัดไปลุย
นับเป็นหนึ่งตาไงตา
สวัสดีแขกมีเกียรติแขกผู้มีแขกทั่วเลยนะครับอยู่ในรายการ WinRockeR Channel นะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่น map จุดพักใจนะครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าของที่ผมเอาไว้แกล้งคนเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมแต่เหลืออยู่คำสั่งหนึ่งที่เขาไม่ได้เอาออกไปคือผมสามารถอุ้มคนได้โดยที่ผมไม่ต้องขอนะครับแต่ความสนุกในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะส่วนคลิปนี้นะครับผมขอสัก500ไลค์ถึงไหมถึงไหมทุกคนว่าถึงไหมกลัวขอแล้วไม่ถึงอะช่วยกดด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องผมตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมไลฟ์สดนะครับผมเกือบทุกวันเลยในช่อง WinRocker นะครับผมยังไงก็กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้อันนี้เพจนะครับผมอันนี้เพจอันนี้ IG ผมนะครับอันนี้ IG ผมนะครับติดตาม IG ผมด้วยนะครับผม Let's go
ทำไมขาพี่เป็นยังไง
ออกกำลังกายแต่แขนไงยก weight หนักไปหน่อยแต่ขาลืมเล่นมันเมื่อยอ่ะสวัสดีครับคนสวยขออนุญาตอุ้มทิ้งบ่อสวัสดีครับน้อง
พี่เฮ้ยพี่ใช่ WKC ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับแต่ผมขออนุญาตเซิร์งครับอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเด้พี่จะเซิร์งน้อง ขออนุญาตไม่คุยนะครับเนื่องในโอกาสตรงนี้ไม่ใช่ผู้หญิงนะครับเจอกันแชท
โอ้โห
เฮ้ยสวัสดีครับคุณแพนด้านี่คุณมาเลื้อนเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับผมคนดีครับ
ใครไม่เชื่อโดดน้ำได้เลยนะครับ
พี่แก๊งดัง
เขาเชื่อกันทั้งนั้น
ไม่มีใครเชื่อสวัสดีครับคุณไก่
อะไรพี่
ขออนุญาตพาไก่ตกน้ำนะฮะอุ้ยไก่ตกน้ำเป็นไงเนี่ยพลังของคนกล้ามใหญ่ไอ้น้อง
พี่คนกล้ามใหญ่ก็ต้องได้คนใหญ่ๆพี่นะตรงนั้นนะพี่
ฮะอุ้ยอุ้ยบอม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 ที่หอคอยสวัสดีครับคนสวย
เฮ้ยพี่ไอหิวจัดอ่ะพี่ไอหิวจัดอ่ะ
ไม่ใช่พี่น้องเมื่อกี้อย่าไปคุยกับพวกนี้ครับพวกนี้มันหื่นกามสวัสดีครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมชื่อตี้บ้านเพลครับ คุณผู้หญิงครับ
ผม
นี่น้องนั่ง generate คำพูดอยู่เหรอครับเนี่ยทำไมนานจัง
ใช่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 
ใช่ไรน้อง
พี่คนดำเหรอ
คนดังนะไม่ใช่คนดำให้ผมได้พาคุณเดินเที่ยวนะครับ
พี่การนะคะผมหัก
คุณงงตรงไหนครับผมคุณเมอร์ลินเอ้า
พี่ผมขึ้นไปได้ไงอ่ะ
บอกก็รู้ดิ ลักพาตัวไอ้น้องไอ้เต้น้อง
ว่าพี่
ตอนรับคริสต์มาสเราจะต้องไปลักพาตัวสาวๆว่าด้วยกล้ามโตๆของพี่
เอ้ยจัดไปดิพี่เราก็ออก
จัดไปอันนี้แพนด้านะครับเป็นแอดมินช่องแชทด้วยนะครับทุกคนแพนด้าฮัลโหลฮัลโหลทุกคนหน่อย
ฮัลโหลครับหล่อ
เฮ้ยเสียงคนหล่อแชทไหนผู้หญิงวะเนี่ยกูเดินมานึกว่า map ร้าง
เฮ้ยเจออุ้ยเอาแล้วเดี๋ยวชกแล้วนะแล้วหนึ่งสองสามไป
แล้ว
เอา
มันหลุด
เอาผมว่าพี่
คนอุ้มเราได้อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
สวัสดีครับคุณสุดสวย
อันนี้พูดปกติเหรอ
อันนี้พูดปกติครับผม
ผมชอบพี่นะครับ
ขอบใจน้อง
พูดเสียงเปลี่ยนเลย
โอ้สุดสวยครับแล้ว
มาตรฐานจ้าเลย
แล้วแบบว่าสุดสวยมาตกปลาตรงนี้เคยเจอปลาตัวใหญ่ไหมจ๊ะโอ้ยปลาพี่ไม่ตัวใหญ่เลยอะน้องปลาพี่ตัวแค่นี้เองอะ
หนูว่าไงนิดเดียวนะพี่
ปลาเหรอ
อืม
เธอขอร้องละหันมามองฉันที เธอไม่มีหน้าก่อนคนจุดพักใจน้อยกว่านี้นะคุยรู้เรื่องกันหมดเดี๋ยวนี้นะคนเพียบเลยไม่คุยไม่รู้เรื่องสักคน สวัสดีฮะ เฮ้ยนี่ของจริงหรือของปลอมวะเนี่ยอ๋อคนนี่หว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับพี่
ตากแดดครับ
ตากแดดนะครับฉลามตากแดดด้วยเหรอครับ
ครับ
แล้วตากแดดไปทำไมครับ
ผิวได้สีแทนครับ
ผิวจะได้สีแทนแบบผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วใครนะครับผมที่สนใจเสื้อผมในชีวิตจริงนะครับ add ไลน์ไปได้เลยนะครับผม @wkcc คุณจะเจอเสื้อหน้าตาแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีลายอื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมยังไงฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับผมที่ไลน์ @wkcc อันนี้ร้านของผมเองนะครับผมฝากอุดหนุนด้วยเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับอุ้ยพี่ชาย
ว่าไงครับ
พี่จำผมได้ไหมเนี่ยผมที่ผมหลุดออกมาจากบ้านไงพี่
ใช่ครับ
บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าไงพี่แล้วนี่ไงพี่น้องเราอีกคนนึงเนี่ยผมตามหาพี่มาโดยตลอดเลย3 คน
จำผมไม่ได้แล้วครับ
โอ้โห
ทำไมพี่ถึงแกล้งจำพวกผมไม่ได้ครับผมแค่กล้ามโตกันนิดหน่อยเองแต่ผิวผมเหมือนเดิมนะพี่
ใช่
พูดมาสิว่าฉันจะขาวขึ้นพูดมา
ฉันน่ะจะขาวขึ้นได้เลย
เด็ด
เอ้ย
ไปกันเถอะค่ะที่รัก พาหนูเข้าห้องเหรอ
ไอ้เชิญนอนครับ
ได้เลยค่ะ
นอนลงซะ ผมเอง สวัสดีครับคุณผมตั้งแต่ของจุดพักใจนะครับของแกล้งคนหายไปเนี่ยโอ้โห ผมแบบน้อยมากเลยอยากได้ของแกล้งคนนะครับถ้ามีเซิร์ฟไหนที่แบบว่ามีของแกล้งคนให้ผมนะครับบอกผมทักมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟคุณ
เฮ้ยเธอไอคุง
ว่าไงครับที่รัก
สวัสดีฮะคุณคาเมล่าจัง
สวัสดีครับผม
เฮ้ยมึงกูค่ะเออกูยังไม่ทันกดรับเลยนะ
โอ้ให้กดรับก่อนก็ไม่ขึ้นดิน้อง
เฮ้ยได้ไงวะสอน
สอนเหรอไปฝึกเล่นกล้ามให้ใหญ่ขนาดนี้ก่อนเขาเดินเข้าไปตรงกลางนะแล้วตะโกนเลยแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับกันเลยโอเคป่ะ
ได้
โอเคจัดไปลุย
นับเป็นหนึ่งตาไงตา
เอ้า
เฮ้ยเธอทำไมเธอเลื้อนจังอะเหรอ ฮะ อุ้ยใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ทำอีกครับทำอีก
เฮ้ยมึงใส่สูทไอแฮป CPU ด้วยเหรอ
ตัวตึงไอ้น้อง
<laughs>
เออกูไปหาเพื่อนกูแป๊บ
ได้เลยที่รัก
เฮ้ยอะไรที่รักอะไรเอ้ย
น้องสาวนอนอยู่ข้างๆผมไม่กล้าพูดเสียงดัง
อ๋องั้นเดี๋ยวผมช่วยนะ สวัสดีครับเลดฮักผมเพิ่งไปดูตัวอย่างมาคุณแสดงเก่งมากเลยนะครับจริง
ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับพูดจุ๊บมั่วแบบใน teaser ได้ไหมครับ
จุ๊บมั่ว
อุ้ยเด้งแก้มรับเลยเด้งแก้มรับเลยทำหน้ามือวิ่ง24ชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับที่รัก
พี่อย่า skip leg day นะครับพี่ขาพี่เหมือนแบบกิ่งไม้
เฮ้ยน้องก็พี่ออกแต่แขนไงขามันเมื่อยเข้าใจปะ
ต้องใช้แขนเดินเอาไหนไหนโชว์พี่
ทำไงวะใช้แรงเหวี่ยงของแขนไงน้องเพื่อเป็นการย้ายสสารนี่ถ้าอยากวิ่งเร็วนะตีมันจะต้องทำแบบเร็วขึ้นหน่อย เป็นไงเร็ว
ทำอย่างนี้เอง
กูของจริงอยู่แล้วน้องเดี๋ยวเดินแดนใส่สาวเลย
ดูข้างหลังแล้วโคตรอุบาทเลยพี่ดูข้างหลังแล้วมันเหมือน
ฮะ ไม่เหมือนนะฮะสวัสดีครับรีวิวกล้ามผมให้หน่อยได้ไหมครับ
เท่มาก
เท่มากเลยครับพี่
รูปได้ครับเลียได้ด้วยครับแต่จะมีแบบว่าเค็มๆนิดๆหน่อยๆผมแบบโรยนี่ไว้ซอสไอ้เนี่ยครับมาลองงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนข้างแดบหน่อยแล้วกันนะครับพอดีแบบเมื่อยเริ่มเมื่อยกล้ามแล้วโอเคลองหายใจเข้าลึกๆดูครับแบบ อะไรอย่างเงี้ยครับ
กินวะ
กินตัวมึงไอ้เลี่ยน
แตก
อะไรนะอะไรนะ
เปล่าน้องไม่มีอะไรอ่ะไหนๆก็นั่งอยู่แล้วไหนๆก็นั่งอยู่แล้วหายใจเข้าไป ชื่นใจเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหวิ่งเลย
เฮ้ยมันวิ่งไวจังเลย
Stop stop
เฮ้ยอยู่นิ่งๆหน่อยน้องสาวเฮ้ยแล้วไปตีวิ่งช้าจังวะ
Stop stop stop
เอ้าสวัสดีเพื่อนเก่า
ไอเดี๋ยวก็ผู้หญิง
ทุกคนครับดูมาถึงวินาทีแล้วตัวละครนี้ยังไม่มีชื่อนะครับผมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าอยากให้ตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรผมจะได้ให้พี่คนนี้นะครับผมไปเรือนอีกเฮ้ย คอมเมนต์มาบอกกันยังใช่ป่ะพี่อยู่ไหนวะ
อยากกินมะม่วงเบาเปรี้ยว
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อฮิโมสบอตเทเฮนะครับ
ขออีกทีพี่ชื่อ
ฮิโบสบอตเบเฮครับผม คุณผู้หญิงช่วยเรียกชื่อผมให้หน่อยได้ไหมครับชื่อผมชื่อว่าสีเบอร์เดบะฮบะเฮพูดเอ้ยเหมือนครั้งแรกป่าวะ
ไม่เหมือนเอ้พี่เสียงคุ้นๆว่ะพี่
อะไรนะ
พี่เป็นใครครับพี่เสียงคุ้นๆนะครับ
ฮะพี่เป็นพ่อเองน้อง เขาเลื้อนล่างเต็มระบบสวัสดีครับผมว่าไงครับ
ไอพัดอยู่ไหนอะ
อยู่สอนอ
ฮะ
อ้าวมันทำอะไรสอนอ
โดนตำรวจจับ
มันเป็นลวนลามใคร
ไม่รู้อ่ะผมขึ้นหมา
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากจริงเหรอน้องเสียงพี่เสียงมันคุ้นขนาดนั้นเลยเหรอวะน้องฮะ
เออมันคุ้นเลยคนดังใน
คุ้นเหมือนใครดูอ่ะ
เหมือนเคยดูจากที่ไหนอ่ะ
ยูทูบ
เฮ้ยถ้าพูด YouTube นี่ถูกต้องอยู่ถูกต้องอยู่มีเคล้าโครงอยู่
มันมีหลายอย่างนะ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมคือใครโอเคไหม Thanks for watching ครับ
โอเคครับผม
แตงมาวันชิง
อย่าวิ่งแม่งวิ่งตามเลยกูเป็น Thanks for watching แล้วกูกลายเป็นพี่โบ๊ทเลยน้อง
เฮ้ยพี่วิ่งไปจังวะพี่
อุ้ยมันมองไม่เห็นพี่แล้วมันหาพี่ไม่เจอแล้วพี่แอบมันพยายามออกล่าว่ะไหนดูหน่อยดิ
มาอยู่ไหนวะ
นั่นไงมันออกล่ากูจริงๆด้วยเฮ้ยคุณคามี
ใครอ่ะ
คามีกาฟรุ
ใคร
ผมชื่อซาลิโดยมกศาสตร์ครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
เรียกผมว่าศาสตร์ก็ได้ครับ ผมก็แค่แบบชายที่เข้าฟิตเนสตลอดเวลาเธอ
เธอเป็นใครอ่ะ
เอ้าก็บอกว่าเป็นชายที่เข้าฟิตเนสตลอดเวลาไงเธอเดี๋ยวเราตบด้วยเบ็ดเลย
ใจเย็นเธอใจเย็น
โอเคไม่ตบด้วยคันเบ็ดแล้วก็ได้
ตบด้วยอะไร
ตบด้วยปากไงจ๊ะสุดสวย
ไอ้อุบาท
เธอเดี๋ยวเราจะพาเธอแบบทัวร์ map นะโอเคไหมด้านขวามือนะครับผมก็จะเป็น top board donate นะฮะแล้วก็จะเป็น snowman นะครับผมส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นลุงซันต้านะครับอันนี้คือเป็น bot นะครับไม่ใช่ไม่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับแล้วก็ด้านขวามือตรงนี้นะครับเราจะมีพวก bot อยู่ 3-4 คนนะครับผมเดินอยู่ตรงนี้อันนี้ไม่ใช่คนจริงนะครับ
เฮ้ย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 
อันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่แบบถูกสร้างไว้นะครับเขาแบบตอบกลับอัตโนมัติเฮ้ยอัตโนมัติเลยใครเดินผ่านเฮ้ยไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงเลิกพูดว่าเฮ้ยได้แล้วเว้ย
นี่ผู้หญิงน่ารักน่ารักเนี่ยเอาไหมเอาไหมเนี่ย
พี่ผมขอได้ไหม
เธอลงมาเถอะเธออยู่กับมันได้ไงอ่ะดูดิ
พูดความจริงเว้ย
เธออยู่กับมันได้ไงดูเขาพูดผมแค่กล้ามใหญ่คุณบูลลี่คนกล้ามใหญ่และผิวสีเหรอครับ
ฉันยังไม่ได้บอกฉันเอายังไม่ได้บอกเลยว่าอยู่กับมัน
เธอพูดอะไรเนี่ย
เธอลงมาเถอะเป็นเราเราก็กลัวนะอยู่แบบ
เฮ้ย
อันตรายเหรอ
ผมไม่ได้อันตรายครับคนอันตรายคือคนที่พูดไว้ไอ้น้องอันนี้คือร้านตกปลานะครับร้านขายเป็ดตกปลานะครับคุณผู้หญิง
ฟันเหยินไม่พออีกมันก็ขี้โบยก็
โอ้โหโอ้ยนี่พวกมึงไม่ได้ donate ทำไมพวกมึง donate กันเจ็บจังวะฮะ
หัวมันก็ร้อนอ่ะ
หัวก็ร้อนนะก็ไม่ผมอยู่
อ๋อผมนิดหน่อยผมนิดหน่อยอ๋อ
เฮ้ยน้องอย่าเดินตามพี่กำลังทัวร์ map อยู่น้อง <coughs> คุณผู้หญิงครับด้านข้างหน้านะครับก็จะมีโต๊ะนะครับผมให้เราได้แบบนั่งแบบปิกนิกกันนะครับแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเก๋ๆอะเฮ้ยข้างหลังเริ่มเดินกันเงียบแล้วเว้ยหมด energy แล้วล่ะฮะ ข้างหลังหมด energy แล้วเหรอ Let's go น้อง Let's go พูดจุ๊บมั่วหน่อยได้ไหมครับก่อนที่ข้างหลังมันจะมากันพูดจุ๊บมั่วหน่อยได้ไหม
มั่ว
อุ้ยเล้าใจจังเลยเหมาะกับกล้ามผมจริง
พี่หนูกดช่องพี่แล้วนะพี่กด report อ่ะ
เออกดไปเลยกดไลค์ด้วย
กด report ช่องพี่แล้ว
เออมึง report กูได้แต่อย่าลืมกดไลค์ด้วยรู้เรื่องนะ
report ด้วยขอช่องหน่อยจะกด report ขอหน่อย
เฮ้ย
ช่องพี่เขา WKC ไปกด
โอ้ยคำพูดใหญ่โตจังวะกูหนีเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับใครชอบใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมรักทุกคนมากๆ see you เดี๋ยวเจอกันใหม่ part ต่อไปครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าตัวนี้ชื่ออะไรดีจัดไปเจอกัน อันไหนอันนี้คือสมาชิกใช่ปะสมาชิกนะครับอันนี้คือสมาชิกนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครด้วยนะครับเจอกัน